โจเหลียงทำหน้าที่เป็นผู้อาวุโสในฐานะเพื่อนสนิทของพ่อของเย่เฉินโดยสัญชาตญาณหวังว่าเย่เฉินจะไม่ทำซ้ำความผิดพลาดของเย่ฉางลี่แต่คำพูดของเย่เฉินทำให้เขาตระหนักทันทีว่าในความเป็นจริงเมื่อเย่ฉางลี่ตัดสินใจศึกษาคำนำของคัมภีร์เก้าส่วนในตอนนั้นชะตากรรมของเขาเองเช่นเดียวกับลูกชายของเขาเย่เฉินถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว เย่เฉินก็ไม่ได้ถูกกำหนดให้มีชีวิตที่สงบและสงบสุขชีวิตนี้ถูกกำหนดให้เต็มไปด้วยอันตรายและอุปสรรค เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจยาวๆเมื่อฉันได้เรียนรู้ว่ามีโชคชะตาของมนุษย์369ชั้นฉันคิดว่าดราก้อนกริดของพ่อของคุณสามารถยืนอยู่ใน Nine Stage ได้โดยไม่ล้มแต่ตอนนี้ดูเหมือนนะว่าแม้ว่าคุณจะเป็นอาจารย์หนุ่มคุณก็เป็น Rising Dragon Grid อยู่แล้วท่านยังคงเผชิญกับความยากลำบากและความท้าทายในทุกหนทุกแห่ง เย่เฉินยิ้มเบาๆและพูดอย่างอ่อนโยนว่าตอนนี้ดูเหมือนนะว่าทุกอย่างจะถูกกำหนดไว้แล้ว หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินมองไปที่โจเหลียงหยุนและพูดด้วยความเคารพว่าลุงโจขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อฉันไม่ต้องกังวลฉันจะจัดการทุกอย่างที่อยู่ข้างหลังคุณคุณจะต้องดูหมิ่นที่นี่อีกหนึ่งคืนและพรุ่งนี้ฉันจะให้คุณออกจากห้องลับนี้ก่อนและไม่นานก่อนที่คุณจะได้รับอิสรภาพอย่างแน่นอน โจเหลียงหยุนพยักหน้าและพูดด้วยความเคารพว่าฉันจะทำทุกอย่างตามที่อาจารย์หนุ่มสั่ง เย่เฉินตะโกนเสียงดังในเวลานี้บรูซเอาทวารของคุณมาที่นี่บรูซไวสไตน์ซึ่งอยู่นอกประตูรีบเดินเข้ามาด้วยความเคารพและถามด้วยความเคารพว่าคำสั่งของคุณคืออะไรครับ เย่เฉินถามเขาว่าเนื่องจากคุณเป็นสุนัขของตระกูลรอทชายให้ฉันถามคุณว่าคุณพอใจกับครอบครัวโรชิลมากแค่ไหน ในระดับตั้งแต่1 ถึง 10คุณสามารถให้คะแนนได้เท่าไหร่ พอใจบรูซไวสไตน์ขมวดคิ้วและพูดอย่างแน่วแน่ว่าฉันให้คะแนน1อ้าวเย่เฉินที่ตระหนักว่าเขาพบจุดแตกหักมองไปที่บรูซด้วยความสนใจและถามอย่างอยากรู้อยากเห็นว่ามันสมเหตุสมผลที่จะบอกว่าคุณถือเป็นที่รักของครอบครัวโรชิลและติดต่อกับสมาชิกหลักของครอบครัวโรชิลดังนั้นทำไมคุณถึงให้คะแนนพวกเขาเพียงคนเดียวบรูซไวสไตน์กล่าวด้วยความขุ่นเคืองที่ชอบธรรมว่ามันเป็นความจริงที่ฉันเป็นที่รักของพวกเขา แอลมันก็เป็นความจริงเช่นกันที่ทุกคนที่ฉันติดต่อด้วยเป็นสมาชิกหลักของครอบครัวของพวกเขาแต่พวกเขาทิ้งฉันไว้ในชิโทลอที่เหมือนชิโทลอนี้ซึ่งฉันไม่มีอนาคตมากนักที่จะพูดถึงและสิ่งที่อุกอาจที่สุดของทั้งหมดคือความจริงที่ว่าแมตต์โรชิลได้รับการกวดขันรอบหลังของฉันและกับภรรยาของฉัน ด้วยเหตุนี้เขาจึงวางฉันไว้ในเรือนจำบรุกลิน ส่วนที่แย่ที่สุดคือฉันรู้เรื่องนี้แต่ฉันต้องแสร้งทำเป็นนานจนฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมัน มันเป็นความอัปยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผู้ชายสามารถมีได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เย่เชนกอตไม่ได้ที่จะถามด้วยรอยยิ้มที่ค่อนข้างซุบซิบว่าแมตต์โรธชิลที่คุณพูดถึงคืออะไร คุณรู้ได้อย่างไรว่าเขากำลังกวดขันภรรยาของคุณบรูซไวสไตน์กล่าวปิดข้อมือแมตต์โรธชิลเป็นหนึ่งในหลานชาย 12 คนของผู้อุปถัมภ์ครอบครัวโรธชิลคนปัจจุบันแต่ยังรับใช้โดยตรงของฉันในตระกูลโรธชิลเขาอยู่ในครอบครัวโรธชิลรับผิดชอบธุรกิจสีเทาของครอบครัวในสหรัฐอเมริกาเป็นหลักและเงินที่เกี่ยวข้องกับคาสิโนเป็นหลักรวมถึงอุตสาหกรรมการกู้ยืมที่เกี่ยวข้องและการติดต่อทางการเมืองส่วนใหญ่เป็นตุลาการอเมริกัน เดิมทีผมทำธุรกิจคาสิโนให้เขาในลาสเวกัสและภรรยาและลูกๆของผมต่างก็ตั้งรกรากอยู่ในลาสเวกัสและเขาเป็นคนที่ย้ายผมไปนิวยอร์กและตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าวาระซ่อนเร้นคืออะไรจนกระทั่งครั้งหนึ่งเมื่อผมกลับมาถึงบ้านผมก็พบผมที่ไม่ได้เป็นของผมในท่อระบายน้ำพื้นห้องน้ำในบ้านของผมและภรรยาของผมมีผมสีน้ำตาลและผมมีสีเหลืองอ่อนและผมนั้นก็ดำบรูซไวสไตน์กล่าวต่อด้วยสีหน้าเจ็บปวดว่าหลังจากที่ฉันรู้ว่าภรรยาของฉันอาจนอกใจฉัน ฉันก็ติดตั้งกล้องในบ้านของฉันอย่างเงียบๆและในตอนท้ายของวันหยุดของฉันมุ่งหน้าไปยังสนามบินลาสเวกัสเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเที่ยวบินของฉันไปนิวยอร์กกล้องจับได้ว่าแมทไอ้คนนั้นไปที่บ้านของฉัน เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะพูดว่าความกล้าของผู้ชายคนนี้ใหญ่เกินไปเขาไม่รอให้เครื่องบินของคุณบินขึ้นเขาแทบรอไม่ไหวที่จะหลอกภรรยาของคุณบรูซไวสไตน์กำหมัดแน่นและพูดด้วยความเกลียดชังว่านี่เป็นประเด็นที่ฉันโกรธที่สุด ฉันยังไม่ได้มาถึงสนามบินด้วยซ้ำและลูกชายของสุนัขตัวเมียคนนั้นก็อยู่ที่บ้านของฉันแล้ว เย่เฉินถามอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าคุณไม่เคยคิดที่จะหาศักดิ์ศรีที่คุณสมควรได้รับในฐานะผู้ชายเหรอบรูซไวสไตน์ร้องไห้ออกมาทันทีและสำลักว่าฉันจะทำอะไรได้บ้างแม้ว่าฉันจะโกรธอีกครั้งแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะต่อต้านครอบครัวโรธชิล พวกเขาร่ำรวยและฉันสามารถหารายได้เพียงไม่กี่ล้านดอลลาร์ต่อปีและตอนนี้ฉันเป็นวัยกลางคนมันเป็นวัยที่ยากที่สุดในการหางานถ้าฉันออกจากครอบครัวโรธชิลในวันหนึ่งฉันไม่สามารถหางานได้300,000 ดอลลาร์ต่อปีเพื่อประโยชน์ของเงินฉันสามารถทนต่อความโกรธได้เท่านั้น เย่เฉินยิ้มถ้าอย่างนั้นคุณก็เป็นเต่านินจาจริงๆพูดอย่างนั้นเย่เฉินถามว่ายังไงก็ตามตั้งแต่คุณติดตั้งกล้องในบ้านและถ่ายว่าแมทไปที่บ้านของคุณ คุณจับภาพอะไรที่ทรงพลังกว่านี้อีกหน่อยไหม บรูซไวสไตน์พูดตามความจริงว่าฉันกำลังติดตั้งกล้องขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่ภายในซ็อกเก็ตข้ามเตียงในบ้านของฉันและถ่ายวิดีโอของทั้งสองคนอย่างพิถีพิถัน เย่เฉินถามอีกครั้งว่าแล้ววิดีโอล่ะบรูซไวสไตน์พูดอย่างคึกคักว่ามันอยู่ในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของฉันซ่อนไว้โดยฉัน เย่เฉินพยักหน้าด้วยความพอใจและถามด้วยรอยยิ้มว่าในช่วงเวลานี้คุณไม่กล้าแม้แต่จะกล่าวหาภรรยาของคุณว่านอกใจคุณและคุณต้องหาทางให้สุนัขและผู้ชายคู่นั้นและสร้างโอกาสที่จะมีชู้ดังนั้นคุณเคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สมควรเป็นผู้ชายหรือไม่บรูซไวสไตน์กัดฟันและพูดว่าฉันรู้สึกไม่คู่ควรกับการเป็นผู้ชายมาโดยตลอด นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันพยายามหาผู้หญิงมากขึ้นในทุกวิถีทางที่ทำได้ในช่วงเวลาที่ฉันอยู่ที่นิวยอร์กมันเป็นวิธีเดียวที่ฉันจะได้รับความสงบสุขและความสมดุลในใจของฉัน เย่เฉินพยักหน้าและยิ้มบรูซคุณอดทนมานานเกินไปในภาษาจีนของเราไม่จำเป็นต้องทนอีกต่อไปถ้าคุณทนไม่ได้ฉันขอแนะนำให้คุณสามารถระเบิดได้อย่างสมบูรณ์ในคืนนี้และเป็นคนจริงบรูซไวสไตน์หัวใจและกลัวโบกมือโดยไม่รู้ตัวขออภัยครับผมไม่กล้าที่จะทำให้ครอบครัวโรชิลขุ่นเคืองและฉันไม่สามารถที่จะสูญเสียงานของฉันที่จ่ายไม่กี่ล้านดอลลาร์ต่อปีเมื่อเทียบกับสิ่งเหล่านี้ฉันอยากจะไม่ใช่ผู้ชาย น้ำเสียงของเย่เฉินนั้นสง่างามมองไม่เห็นและเงียบๆในออร่า2-3จุดพูดอย่างเคร่งเครียดว่าบรูซไวสไตน์ คุณต้องจำไว้จากนี้ไปในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการค้นหาศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายของคุณ ใครก็ตามที่กล้าทำให้คุณอับอายในแง่ของศักดิ์ศรีของผู้ชายไม่ว่าเขาจะเป็นใครและไม่ว่าเขาจะมีเงินเท่าไหร่รวมถึงสถานะทางสังคมของเขาสูงแค่ไหนคุณจะต่อสู้กับเขาจนจบ แม้ว่าราคาของความแกร่งคือคุณจะตายในวันพรุ่งนี้คุณต้องแข็งแกร่งและยากจนถึงวินาทีที่คุณตายและเป็นคนจริง เข้าใจไหม ทันใดนั้นวิญญาณทั้งหมดของบรูซไวสไตน์ก็ถูกยกขึ้นตะโกนว่าฉันเข้าใจ